สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยเช่า แล้วก็ขายด้วยมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์ สอง อาร์ เอช ศูนย์ สอง หก ส่วนรหัสขายจะเป็น ศูนย์ สอง บี เอช ศูนย์ หนึ่ง สี่ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถนะครับ สำหรับบ้านที่ปล่อยเช่าพื้นที่ สามสิบ ตารางวานะครับ แล้วก็ปล่อยเช่าที่เดือนละ เจ็ดพัน บาท กรณีขายขาย สามจุดห้า ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ขายก็จะเป็นบ้านเดี่ยวหลังนี้ แล้วก็ทาวน์โฮม ชั้นเดียวอีก สาม ห้องนะครับ พื้นที่รวมก็ ห้าสิบหก ตารางวา โลเคชั่นก็อยู่ที่ป่าแดดนะครับ เดินทางได้สะดวก ใครที่สนใจ บ้านหลังนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ